กัน ถ้ารากมากก็แสดงว่าหัวมาก อันนี้เอาท่อนตรงขึ้นมาดูก่อนนะ นี่อันนี้คือท่อนตรง ระหว่าง ที่ตัดเฉียงนะครับ ตัดเฉียงแล้วปลูกเอียง อันนี้ตัดตรงแล้วปลูกตั้ง สวัสดีครับเพื่อนๆช่องKaLaLandครับ วันนี้ผมได้ทดลอง เอามันสำปะหลังนะครับ สองท่อนมาแล้ว ผมเสียบลงไปในกระถางเดียวกันนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่า ปุ๋ยในดินน่ะ มันมีเท่ากันมันไม่มีกระถางไหนปุ๋ยมากกว่ากัน ผมก็เลยเอาเสียบลงไป ในกระถางเดียวกัน เพื่ออยากรู้ว่า ไอการที่เราปลูกตั้ง กับปลูกเอียง แบบไหนรากมันออกเยอะเพราะว่ารากนี่ก็คือหัวใช่ไหมครับของมันสำปะหลังเนี่ย นะครับ ผมเลยทดลอง เพื่อนๆไปดูนะครับว่าแบบไหนรากจะเยอะกว่ากัน ระหว่างสองแบบ ตั้งแต่ผมเกิดมาเลยนะครับ ที่ผมไปเจอชาวไร่มันสำปะหลังที่เขาปลูกมันกันนะครับ ส่วนใหญ่เวลาจะปลูกนะครับเขาก็จะตัดท่อนมันนะครับ ท่อนมันเขาจะสับตรงๆแบบนี้นะครับ ตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปเสียบลงดินแบบตั้งๆแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมจะทดลองตัดเฉียงนะครับ ทดลองสองแบบนะครับ ระหว่างตัดตรงนะครับ ตัดตรงแบบนี้กับตัดเฉียง ตัดเฉียงแล้วก็ปลูกเอียงนะครับ อันนี้ตัดตรงนะครับ ตัดตรงปลูกตั้ง แล้วก็ตัดเฉียง นะครับ ตัดเฉียงแล้วปลูกเอียง นี่นะครับ ผมจะทดลองสองแบบเนี่ย แล้วคอยดูว่าแบบไหนรากมันจะมากกว่ากัน นะครับ เพราะว่ามันสำปะหลังถ้ารากมันมาก แสดงว่าหัวมันก็ต้องมากใช่ไหมครับ ถ้ารากน้อยหัว ก็จะน้อยไปตาม เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าแบบไหน จะดีกว่ากัน นี่คือมันสำปะหลังนะครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้ ผมชำเอาไว้2ท่อน ท่อนหนึ่งปลูกตรง ท่อนหนึ่งปลูกเอียง เดี๋ยวมาดูว่าท่อนตรงกับท่อนเอียงอันไหนรากจะออกมากกว่ากัน เดี๋ยวมาลื้อดูกระถางเดียวเนี่ยผมปลูกเอาไว้2ท่อน ท่อนหนึ่งตรงท่อนหนึ่งเอียงนะครับ เพื่อจะได้เห็นว่าดินเนี่ยมันมีปุ๋ยมันก็จะมีเท่ากัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาลื้อดูว่า ไอ้ท่อนตรงกับท่อนเอียงเนี่ยท่อนไหนมันรากมันจะมากกว่ากัน ถ้ารากมากก็แสดงว่าหัวมาก อันนี้เอาท่อนตรงขึ้นมาดูก่อนนะ อันนี้คือท่อนตรง ปลูกตรง อันนี้อันที่สองนี่ท่อนเอียง เนี่ยเห็นไหมครับ ระหว่าง ที่ตัดเฉียงนะครับ ตัดเฉียงแล้วปลูกเอียง อันนี้ตัดตรงแล้วปลูกตั้ง ดูราก แสดงว่าตัดเฉียงแล้วปลูกเอียงเนี่ยรากมันมากกว่า หัวมันก็ต้องมากกว่าที่ตัดตรงใช่ไหมครับที่ผมได้ทดลองแล้วนะครับ อันนี้คือ ท่อนที่ตัดตรงนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้คือท่อนตัดตรงนะครับ ท่อนนี้คือท่อนตัดเฉียงแล้วปลูกเอียง เห็นไหมครับ เนี่ยรากยาวกว่า รากยาวกว่า รากเยอะกว่า เพราะว่าบริเวณพื้นที่บริเวณเนี่ย พื้นที่มันกว้างกว่านะครับ รากมันก็จะมาก ไอ้ที่ตัดตรงบริเวณหน้าตรงเนี่ยมันแคบนะครับ หน้ามันแคบ รากมันก็ออกน้อย แล้วเวลาเราไปขุดมันนะครับ ไอ้ประเภทปักตรงอย่างเงี้ย มันก็จะได้หัวมันที่น้อยกว่า นะครับ แต่ตัดเฉียงแล้วปลูกเอียงเนี่ย เราก็จะได้หัวมันที่เยอะกว่า ดูเปรียบเทียบดูมันก็เกือบ2เท่าตัวเลยเห็นไหมครับ สังเกตดูรากนะครับ แล้วรากยาวกว่ากัน อันนี้รากสั้น อันนี้รากยาว รากอ้วน อันนี้รากผอม นะครับ เนี่ย แล้วดูลำต้นนะครับ ดูลำต้น ระหว่างอันนี้ตัดตรงปลูกตั้ง อันนี้ตัดเฉียงนะครับ ต้นก็อ้วนกว่า ยาวกว่า อันนี้ต้นเล็ก แล้วก็ต้นเตี้ยกว่า เห็นไหมครับ เนี่ย เปรียบเทียบกันแบบ เห็นชัดๆเลย นะครับ ผมก็ได้รื้อให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่าการตัดตรงแบบเนี้ยนะครับ ตัดตรงแบบเนี้ยพื้นที่บริเวณด้านตรงที่เราสับตรงเนี่ย พื้นที่มันน้อย นะครับ รากมันก็ออกมาได้น้อยพอรากออกน้อย หัว ก็น้อยไปด้วย ใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือตัดตรงนะครับ อันนี้ตัดเฉียง นะครับ ตัดเฉียงรากเยอะกว่า เห็นไหมครับ รากเยอะกว่า เยอะกว่าแล้วยาวกว่าเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยรากยาวมาก แล้วรากก็เยอะมากเพราะว่าพื้นที่บริเวณที่เราตัดเฉียงเนี่ยพื้นที่มันกว้างกว่า มันก็จะเพิ่มรากเพิ่มรากก็คือเพิ่มหัว เนี่ย เปรียบเทียบให้เห็นเลยนะครับ ถ้าเราปลูกตรงเราก็จะได้หัวน้อย ถ้า เราตัดเฉียงแล้วปลูกเอียง แล้วเฉียงแล้วปลูกเอียงเนี่ยต้นกระโดงต้นงามกว่าด้วยเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้คือตัดเฉียงนะครับเนี่ยดูต้นอันนี้คือ ตัดตรงแล้วปลูกตรงปลูกตั้ง ต้นเล็กกว่า นะครับเปรียบเทียบเห็นชัดๆเลย ถ้าใครอยากเพิ่มน้ำหนักของมันสำปะหลังของท่านนะครับที่ท่านปลูกอยู่ก็ ลองทำดูนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง KaLaLand นะครับสวัสดีครับ